ที่ยวนครพนมพากินร้านเด็ด ส้มตำปองเต คุยกับคุณแม่เจ้าของร้านดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากรู้ว่าเปิดมากี่ปีแล้วคะ
ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ
โอ้
ค่ะ รุ่นแรกเลยค่ะ
รุ่นแรก
ค่ะ
หน้าเด็กมากด้วยอ่ะ
แต่แต่คนสัมภาษณ์ก็สวยกว่าเราตั้งเยอะเป็นร้อยเท่าเลยนะคะ ร้านเราร้านเราเด็ดทุกเมนูเลยค่ะ
แนะนำเมนูแม่แล้วกัน
เพราะเอาใจทำค่ะ
ว้ายเลิศ
ค่ะ
เดี๋ยวหนูจะรอชิมนะคะ ขอบคุณค่ะ เด็ดทุกเมนูไป
แล้วแถมหมูยอให้
โอ้ย เมนูแรกนะคะตำมั่วค่ะทุกคน ขอชิมกุ้งก่อนหวานๆอืม สีแบบธรรมชาติอ่ะ เหมือนมาจากริมโขงอืม อืมหมูยอคุณแม่ทำเอง เด้งๆอืม มันจะมีความแบบหอมพริกไทยอ่ะ ค่ะหลวงพระบาง โอ้ my god อืม อุ้ยแม่อันนี้ดีมาก อือหือ เป๊ะเมนูเมี่ยงทอดค่ะ อันนี้ไม่เคยเห็นที่ไหนเลยนะ อืม ร้อนอืม วุ้นเส้นหมูสับ เหมือน เหมือนอันเนี้ยห่ออะปอเปี๊ยะสดแต่ว่าไปทอดอ่ะ
อ๋อน่าจะใช้แผ่นเมี่ยง
อืม หมูทอดแดดเดียวค่ะกับแจ่ว อือหือ ข้าวเหนียวร้อนๆนะทุกคนสั่งแก้เผ็ดดี แต่ว่าลืมถามคำว่าปองเตมาจากคำว่าอะไรไปถามคุณแม่กัน แม่คำว่าปองเตนี่หมายความว่ายังไงอะคะ
ปองเตคือลูกชายกับลูกสาวค่ะ ชื่อลูกค่ะ
อ๋อ อ๋อ ชายกับลูกสาว
กับลูกสาวค่ะ ตอนนี้เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะคะ ลูกเทวดาค่ะ
โอ โอเคทุกคนอย่าลืมมาอุดหนุนคุณแม่นะ ร้านลูกเทวดา